เอาครับตลาดโนนสูงจ้าสวัสดีแม่สุพรเปลืองเวทแม่สมปอง อุดรหนาวหนาวแม่มื้อนี้อยู่หิมน้ำหิมหนองพร้อมมีป่าว้าย ป่าบักหลายนี่ฝันนิ่นบักหลายทุนครัวใจเกินร้อยอยู่ทางนู้นครับ เต็นเขียวๆนะครับรถกระลายใส่ใหญ่บนุนเมากับอันพอทีวิวก็พ่อคือ เป็นกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยสวัสดีค่ะน้องนนท์แม่กนิกาสวัสดีครับ แม่ระบอบให้ค่ากาแฟ100 บาทโอนทำบุญ200 บาทสาธุขอให้ เทวบุตรเทวดาที่เพิ่นเสด็จลงมา ร่วมประชุมชุมนุม งานปิดทองฝังลูกนิมิต บ้านสะอาบ้านนา สะอาบ้านนามมันอย่างเฮ้อโอ้ยมนนลืมแล้ว เดี๋ยว <coughs> ตามตำนานนี่ มันมีความศักดิ์สิทธิ์และความอาถรรพ์ซุมือนี่ก็ยังมีอาถรรพ์ให้ได้เห็นอยู่เด้ นะครับสำหรับพระอุโบสถนะครับเวลาสร้างแล้ววันที่มีการปิดทอฝังลูกนิมิตนะครับมือตัดหวายลูกนิมิตนี่ เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิให้เจ้าอาวาส หรือเพิ่นสิให้ หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสหนีออกจากวัดนะครับเป็นกุศโลบายแม่รถ เป็นกุศโลบายเพื่อที่ บ่ให้แพร่บ้านแพร่เมืองนะครับให้เจ้าอาวาสหนีออกจากวัดไปอยู่วัดอื่น3 เดือนนะครับหลังจากครบ3 เดือนเพิ่นจังได้กลับมาอยู่วัดคือเก่าถ้าเจ้าอาวาสบ่หนีเจ้าอาวาสมรณภาพครับแพร่บ้านนะครับไทบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยลมเสียหายตายเสียจากอันนี้คือ อานิสงส์ของการสร้างอุโบสถ นะครับมาเด้อแม่นะครับแล้วก็มี ผู้ใดผู้หนึ่งที่เป็นเจ้าภาพผู้เดียวบ่ได้นะครับการสร้างโบสถ์จะต้องมีเจ้าภาพร่วม นะครับหรือมีพี่น้องร่วมบุญ บ่ว่าสิเป็น อันนั้นอันนี้เฮ็ดท่านนั่นท่านนี่ท่านกระเบื้องท่านหลังคาท่านซื้อที่โฉนดที่ดินต่างๆนะครับบุคคลคนนั้นก็จะ ล้มเสียหายตายเสียจากอันนี้คืออานิสงส์ของการสร้างอุโบสถ นะครับผู้เฒ่าผ้าข่อยวาได้นี่ นะครับเดี๋ยววันนี้15ยางไปเบิ้งนะครับแม่ วันนี้ชมฟรีนะครับเบิงฟรีตลอดซอดแจงมาเอิญลูกหลานทำการแสดงเรียบร้อยแล้ว7 โมงเช้า 9 นาฬิกาเดินทางไปทำการแสดงต่อที่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับสุรินทร์เสร็จแล้วก็มางานกาชาด <coughs> เมืองสารคาม คุณค่ากาแฟจากแม่ระบอบ นำเด้อแม่เทศบุญ200ให้ค่ากาแฟ200ให้เจ้า ลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้าความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าให้มีจับมองใดบายไปมองนั่นก็ให้มีแต่เงินคำกาบุญอีก100 บาทนะครับ แม่พานีนาคเสนเฮ็ดบุญ200 บาทนะครับมีอนุโมทนาบุญ300 บาท นะครับโอ้พี่น้องเฮ็ดบุญน้ำหลายสาธุสาธุครับ สวัสดีแม่บุญดมครับแม่จำรัดนะครับแม่จำรัดท่าเลดอนนะครับสวัสดีเบานน นะครับสวัสดีแม่บุญดมนะครับรูปหัวใจด้วยนะครับนะครับแม่พานีนาคเสนเฮ็ดบุญแล้วสาธุครับบอสหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจ มื้อนี้ไปอยู่ใส่บอนน งานปิดทองฝังลูกดีมิตร
ครับ ได้พระไตรได้ของมา
ตำบลห้วยสำพาดอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีแม่อุดรมังมวนอุดรมังเมาหมอลำมวนบ่มวนพี่น้องกัน
องค์ทรง
มวนเตออย่างเดียวเมื่อคืนก็มีขากันแต่หมอลำกันทางเจ้าภาพเพิ่นออมสังกะสีแล้วก็มีการตรวจอาวุธมีการตรวจรักษาความปลอดภัยนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งงานแล้วก็มาร่วมงานนะครับฉะนั้นมื้อนี้อีแม่ก็บ่ต้องย่านว่าสิเกิดแบบเหตุการณ์ที่ว่ารุนแรงนะครับมื้อนี้วันนี้ไม่น่าจะมีเหตุทองน้องสุดพี่เป็นของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ดาทุกท่านทุกคน ได้พระไตรมาแล้วมาจากหนองคายเจ้ ท่าน
บรรยากาศวันนี้นะครับ
ใจถ้าคนหนองคายก็ต้อง
มังมวนคักอุดร number one แมนครับหมอลำมวนบ่มวนหมอลำดีบ่ดี เดาอย่างเดียวสวัสดีแม่ฤดีมีสุขนะครับ
นี่แล้วถอดไม้สวรรค์ออกมาหนองคายการให้คนเขาบ่ต้องได้เบาอย่างเนาะ ถอดไม้สวรรค์ออกมาใส่ไปไม้ละ2-3 พันทันที
อนุโมทนาบุญ10 บาทโบสถ์เพิ่นนะอันนี้
มีพี่น้องนะครับ
เป็นโบสถ์ของเพิ่น
พุทธศาสนิกชนนะครับจาก จังหวัดหนองคายนะครับอำเภอฝอไลนะครับ
นะหนองคายกับมาแม่เอ้ย
ตำบลหนองหลวงนะครับเมื่อนี้พี่น้องการตวนนะครับและจานทอนประมานะครับมาร่วมงาน อุโบสถนะครับฉลองอุโบสถหรือว่าปิดทองลูกนิมิตนะครับวัดศรีสะเกษนะครับบ้าน สารน้ำมูลนะครับวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณท่าน
มือคือเมื่อวานนี่โบสถ์เพิ่นปูอันนี้แม่
พอผู้ใหญ่บ้านกิติศักดิ์นะครับ กิติศักดิ์ศรีร้อนนะครับนำที่มาเมื่อนี้นะครับ
เดี๋ยวบนนั้นไปสวนอีก